วัดถลุงเหล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 2 บ้านถลุงเหล็ก หมู่ที่ 5 ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ สังกัดสงฆ์มหานิกาย สร้างขึ้นเป็นวัดนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2399 เดิมบริเวณหมู่บ้านนี้เป็นสถานที่ถลุงแร่เหล็ก โดยนำแร่มาจากบางพี้ ครั้นถลุงเหล็กเสร็จจะนำไปตีดาบทหารที่บ้านดาบ เมื่อได้มีการสร้างวัดขึ้นจึงเรียกว่าวัดถลุงเหล็ก วัดถลุงเหล็กมีอาคารเสนาสนะต่างๆ ได้แก่ พระอุโบสถ ศาลาการเปรียญ หอสวดมนต์ กุฏิสงฆ์ สำหรับปูชนียวัตถุ มีพระประธานปางมารวิชัยในอุโบสถ ขนาดหน้าตักกว้าง 3 ศอก นอกจากนี้ยังมีสวนผักแบ่งปัน ที่อยู่ติดกับบริเวณวัดถลุงเหล็ก ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านถลุงเหล็ก เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อบริโภคในครัวเรือน และสามารถนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน
ของชาวบ้านเนาะของชาวบ้านที่เขามาปลูกผักกัน เราได้รับความสนับสนุนจาก SCG และทางเทศบาลโดยการมาหาระดับน้ำเพื่อเจาะน้ำจาก ฝั่งหน้าเขื่อนมาลงสู่บ่อของเรา อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง เทศบาลที่ให้ความร่วมมือกับทาง หมู่บ้านของเรานะครับ
สวนผักของเราเนี่ยเป็นสวนผักแบ่งปันของชุมชนบ้านถลุงเหล็กของเรา ก็คือแรกๆเดิมทีเราปลูกเพื่อไว้รับประทานในครัวเรือนเพราะผักทุกชนิดเป็นผักที่ปลอดสารพิษเราก็เอาไว้แบ่งปันให้กับในชุมชน นอกจากแบ่งปันแล้ว เราถึงได้แบ่งขายเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในครัวเรือน แบ่งขายของในตลาดเช้า แล้วก็ในตำบลในอำเภอจนเป็นที่รู้จักของ ในอำเภอท่าเรือ แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นำเรียนอย่างนี้นะคะว่าข้าวโพดที่เราเห็นตรงนี้ว่าเป็นพืช เศรษฐกิจของสวนของพวกเราเพราะว่ารายได้ต่างๆเราได้นำมาปรับปรุงพัฒนาในสวนของพวกเรา นอกจากตรงนี้แล้วเราก็ได้แบ่งปันไปถึงที่จังหวัด จนได้รับรางวัลผู้นำการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและช่วงที่สถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดของสวนผักของเรานี่คือมีผักหลากหลายชนิดเราก็ได้นำพืชผักตรงนี้แหละไป ทำอาหารประกอบอาหารให้กับคนในชุมชนของพวกเราจนเราได้รับรางวัล 90 วันการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารได้รับรางวัลที่ 2 ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและได้ด้านสิ่งแวดล้อมของทสม.เราก็ได้รับรางวัลที่ 1 ของทสม.ดีเด่นตำบลท่าหลวงค่ะ
นี่คือสวนผักแบ่งปันบ้านถลุงเหล็กเทศบาลตำบลท่าหลวงครับ
เออ